สวัสดีครับคุณผู้ชมพวกผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใส่เสื้อตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับผมคงพูดถึงน้อง member คนอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจาก น้องปูเป้จิรดาภาอินทจักรสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 เจ้าของ ผลงานการออกแบบเสื้อวันเกิดตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องราวที่จะมาพูดถึงน้องปูเป้ในวันนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นใน theater stage วันเกิดของน้องปูเป้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่ มันมีเรื่องราวดีๆต่างๆเกิดขึ้นมากมายใน stage นี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับไม่แพ้กับ stage ของวันเกิดของน้องนิวในรอบเช้าวันเสาร์ไม่ใช่รอบเช้าสิรอบบ่ายโมงวันเสาร์นะครับแล้วก็ของปูเป้เนี่ยก็เป็นรอบ5 โมงเย็นนะครับก็ตัวของผมเองเนี่ย สุ่มไม่ได้นะครับก็ ต้องทำใจแล้วก็ดูทางสดทางออนไลน์กันไปนะครับส่วน คนที่สุ่มได้ก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็มาขิงกันได้นะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับใน theater stage วันเกิดของน้องปูเป้เนี่ยสิ่งที่ ผมว่ามันมีประทับใจมากๆเนี่ยเรื่องแรกก่อนเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ของ unit ฮาราจูกุนะครับก็ ต้องบอกก่อนว่า unit ฮาราจูกุเนี่ยมี member ที่ประกอบ ด้วยกัน3คนก็คือน้องปูเป้เนี่ยแหละแล้วก็น้องไข่มุกแล้วก็น้องโมบายนะครับเป็นสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 ทั้ง3คนเลยนะครับแล้วก็ที่เขามารวมกันได้เนี่ยก็เพราะว่าเป็น member ที่มี ความชอบอะไรคล้ายๆกันนะครับชอบอะไร cute ๆน่ารักน่ารักคล้ายๆกันนะครับชอบแต่งตัวแนว ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับก็เลย ได้รับขนานนามได้ตั้งชื่อแก๊งว่าแก๊งฮาราจูกุนั่นเองนะครับความโด่งดังของแก๊งฮาราจูกุเนี่ยก็ต้องบอกว่า โด่งดังไม่แพ้แก๊งอื่นๆนะครับไม่ว่าเป็นชลาลายกุมารลาย สีเทพหรืออะไรก็ตามนะครับก็แก๊งนี้ก็ถือว่าเป็น มหาอำนาจในรุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ เวลา3คนนี้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมี moment ฟินๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นก็ทำได้ดีทั้ง3คน นะครับรวมถึงเรื่องของวาไรตี้ที่โอ้โห น่ารักมากๆทั้ง3คนที่แบบทำออกมาได้ดูดีดูสนุกสนานมากๆนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็เราก็จะเห็นว่าถ้ามันไม่ใช่เป็นแบบ theater stage ที่มันรวมกัน16คนอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้เฉพาะมารวมกันเฉพาะ3คนเนี่ยโอกาสที่อยู่ด้วยกัน3คนแค่เฉพาะ3คนเนี่ยน้อยมากนะครับหลังๆเราก็จะเห็นไม่ ปูเป้อยู่กับคุณไข่ก็ปูเป้อยู่กับโมบายใช่ไหมครับแต่ว่ามารวมกัน3คนเนี่ยก็ น้อยน้อยมากจริงๆนะครับจนกระทั่งครั้งนี้แหละที่น้องปูเป้เขาก็เห็นว่า แฟนคลับคงอยากให้ฮาราจูกุกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับก็เลย ใช้อำนาจของการเป็นรองกัปตันทีม N5 เนี่ยจัด3คนมารวมอยู่ด้วยกันในเพลง unit เดียวกันเลยนะครับแล้วก็เลือกเพลงที่มันดีงามมากๆนะครับก็คือเพลง Candy นั่นเองก็เรื่องของเรื่องนี่คือ ปูเป้เองเขาก็ยังไม่ได้ขึ้นเพลงนี้มาก่อนนะครับแล้วก็น้องเขาก็มีความฝันแบบว่าชอบแต่งตัวคิ้วๆกระโปรงฟูๆอะไรแบบชุด Candy อยู่แล้วนะครับก็เลยอ่ะเอามาเพลงนี้แหละแล้วก็เพลง Candy ก็มี member อยู่ในเพลง3คนใช่ไหมครับก็พอดีเลยเอา โมบายเอาไข่มุกมารวมด้วยกันก็เลยเป็น Candy เวอร์ชั่นที่ขยี้ใจมากๆในเวอร์ชั่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็ Candy ในเวอร์ชั่น ฮาราจูกุนั่นเองนะครับก็ น่าประทับใจมากๆนะครับผมดูอยู่ทางบ้านผมยังแบบว้าวว้าวว้าวเลยแล้วก็คนที่ดูอยู่ใน theater ก็น่าจะแบบฟินกันไปตามๆกันนะครับอ่ะมากันถึงเรื่องราวเรื่องที่2ที่ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับก็ตามประเพณีปฏิบัตินะครับ theater stage วันเกิดของ น้องปูเป้ทั้งทีหรือว่าของ member คนอื่นก็ตามเนี่ย member ทั้งหลายที่ได้ขึ้น stage วันนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของวันเกิดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันใช่ไหมครับก็ของน้องปูเป้ก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ภาพจำของผมของปูเป้เนี่ยสิ่งที่ ผมจำได้เลยก็คือเรื่องของความรับผิดชอบในการ ได้รับทำหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายมานะครับอย่าง งานนี้เนี่ยอย่างปูเป้เขาก็จะเป็นรองกัปตันทีม N5 ที่เข้ามาช่วย น้องตาหวานอีกแรงหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าที่หลักๆส่วนใหญ่เราก็จะ เห็นเลยก็คือปูเป้นั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหารของหอ นะครับแล้วก็เปิด เช็คเปิดเทปเก่าๆอ่ะเทปการแสดงของ N5 เก่าๆแล้วก็เช็คดูว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไหมก็เอามาจดแล้วก็เอามา ค่อยมาแก้ไขกันในช่วงของการฝึกซ้อมเพื่อให้รอบต่อไปไม่มีการแสดงที่ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับก็อันนี้คือภาพจำของผมนะเวลาที่ดูไลฟ์ของปูเป้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็คือในมุมมองที่ผมพูดไงแต่ว่าในมุมมองของ member เขาพูดว่าอย่างไรก็ได้ทราบกันในวันนี้แหละว่า member เขาบอกว่า ปูเป้เนี่ยเขาก็ ขยัน ในทำงานจริงๆแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ที่มอบหมายดีมากนะครับแล้วก็ตั้งใจให้งานมันออกมามีคุณภาพจริงๆนะครับอย่างช่วงที่ซ้อมกันเนี่ยเพลง อ้อมกอดคุณยาย นะครับก็จะมี ช่วงที่ ร้องแล้วต้องหันหลังไปอะไรเต้นเป็นท่าดอกไม้อะไรกันนะครับปูเป้ก็จะ เหมือนมีตาหลังมองเห็นว่า member บางคนอู้ไม่ยอมร้องเพลงให้ถือไมค์แต่มันต้องร้องด้วยนะครับปูเป้ก็ต้องบอกตะโกนบอกทุกคนทันทีเลยว่าร้องด้วยนะคะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีใครกล้าที่จะบอกข้อบกพร่องตรงๆโชว์มันก็ไม่มีทางออกมาสมบูรณ์แบบได้จริงนะครับก็น่าชื่นชมในสิ่งที่ ปูเป้ทำมากๆนะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม โชว์ของทีม N5 เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากจริงๆนะครับเพราะว่ามีรองกัปตันที่ ขยันและก็ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากให้โชว์มันออกมาสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับอ่ะมากันที่เรื่องสุดท้ายที่ผมว่าทุกคนน่าจะ ประทับใจแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ ผมแหละคนหนึ่งเลยผมไม่รู้คนหนึ่งเป็นไงแต่ผมว่าทุกคนน่าจะมีความสุขนะครับเพราะว่า ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติอีกเช่นเคยแหละว่า stage วันเกิดทั้งทีเนี่ย member เจ้าของ stage เนี่ยเขาก็จะมี โอกาสได้เลือกเพลงมาโชว์ใช่ไหมครับจะเป็นเพลง เดี่ยวเพลงหมู่กลุ่มน้อยหรือเพลงหมู่กลุ่มใหญ่อะไรก็ว่ากันไปอยู่ที่เจ้าของ stage จะจัดการนะครับแล้วก็ปูเป้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเป็น คนที่ ไม่ชอบทำอะไรที่มันแบบซ้ำๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องก็มีความคิดที่แบบ ด้วยความที่น้องเป็นคนเชียงรายเป็นสาวเหนือ แล้วก็วง BNK48 ก็มีวงน้องสาวเป็นคือวง CGM48 ที่เป็นวงจากแดนล้านนานะครับน้องก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเอาเพลงของน้องๆวง CGM48 มาร้องนะครับแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่น้องชอบมากๆด้วยก็คือเพลง มะลิที่มันเป็น original song ของ CGM48 นะครับแล้วก็ เสนอเรื่องราวของภาคเหนือได้ชัดเจนมากๆเช่นกันนะครับน้องก็ เอาเพลงนี้แหละนะครับก็เอามาแล้วก็ สิ่งที่มันน่าประทับใจมากๆเลยก็คือ เพลงนี้มันเต้นยากและที่สำคัญคือ member ของ BNK48 เนี่ยโอกาสที่จะเต้นเพลงนี้มันน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่คุ้นเคยมันต้องมาเหมือนกับว่ามารื้อมาฝึกซ้อมกันอะไรกันใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่า member ทุกคนก็ยินดีที่จะฝึกซ้อมเพลงนี้ยินดีที่จะเต้นเพลงนี้นะครับเพราะว่า อยากให้มันเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดทำให้ รองกัปตันที่เขารักเนี่ย ประทับใจทำให้โชว์ของ ของปูเป้ให้มันออกมาสวยสดงดงามดูดีที่สุดนะครับ ก็ ประทับใจมากจริงๆนะครับ แล้วก็ที่น่าประทับใจมากไปกว่านั้นเลยก็คือปูเป้เขาก็ เอ่ยปากชมอิซึตะรีนะด้วยนะครับ ก็คือพี่รีนะของน้องๆนี่แหละ ที่ เจียดเวลามาช่วยสอน member ทุกคนให้เต้นเพลงนี้ออกมาอย่างสวยสดงดงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ ปูเป้ออกมาขอบคุณอิซึตะรีนะด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็น stage วันเกิดที่มันสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะครับ ดูแล้วผมประทับใจมากๆจริงๆ แล้วก็ น่าชื่นชมของในตัวของปูเป้นะครับ ที่ ทำให้บรรยากาศของ stage วันเกิดเนี้ยมันเต็มไปด้วยความประทับใจ เต็มไปด้วยความสนุกสนานเฮฮาไม่เศร้าไม่มีเรื่องของน้ำตาไหลอะไรกันนะครับ เป็นพยายามคุมโทนให้มันเป็นเรื่องของความสนุกสนานความสดใสนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากจริง ๆนะครับ ก็ ขอบคุณน้องปูเป้มาก ๆนะครับ ที่ ทำ stage วันเกิดนี้ออกมาให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็พี่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ